เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BBQ GAMER อีกครั้งนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับโปเกมอนที่ได้รับ buff มาใน patch นี้นะฮะ นั่นก็คือ Alolan Ninetales ของเรานั่นเองนะครับสำหรับ Ninetales ใน patch นี้ก็ได้รับ buff move Blizzard มานะครับ move นี้ก็จะเป็นการยิงพายุออกไปสร้าง damage แล้วก็แช่แข็งพร้อมทั้งผลักศัตรูออกไปนั่นเองนะฮะ ก็จะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ของ move อันนี้นะครับ รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ move นี้โดนกำแพงหรือว่าสิ่งกีดขวางเนี่ย มันจะมี damage ขึ้นมาต่อเนื่องแล้วก็ slow ตรงนั้นต่อเนื่องด้วยนะครับผม ส่วนอีก move หนึ่งที่เราจะเล่นกับ Blizzard นะครับก็จะเป็น Avalanche อันนี้เลยนะครับ ตัวเราก็จะทำการสร้างกำแพงน้ำแข็งไปยังทิศทางด้านหน้าที่เราเลือกไว้พร้อมกับสร้าง damage นะครับ move อันนี้มันยังทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดเอฟเฟกต์ slow ด้วยนะครับผม เรียกได้ว่าใช้กับ Blizzard เนี่ยมัน slow แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดเยือกแข็งรัวๆกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า move Blizzard ที่ได้รับการ buff ใน patch นี้เนี่ย มันจะดีแล้วก็มันจะเก่งจะแรงสักแค่ไหนนะครับ มาครับทุกคนจัดไปเลยนะครับ เลนบนมีคาโมแลนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเลนล่างแล้วกันนะครับ จะมี support หรือว่าตัวแทงมากับเราสักตัวหรือเปล่าครับ set item ผมก็จะจัดตามนี้เลยนะฮะ Buddy Barrier Shell Bell แล้วก็ Choice Specs นะครับผม ที่ผมเลือก item ชิ้นนี้มานะครับ ผมอยากให้มีคนที่เล่นสายแบบแตกต่างจากคนอื่นบ้างนะฮะ ก็เลยลองเอามาเล่นดูนะครับ อันนี้มันก็ช่วยเพิ่ม HP ฟื้นฟู HP ให้กับเราก็ลด cooldown ด้วยนะครับผม เฮ้ยผมมากับกิลการ์ดเหรอ มากับเอกิสแลชเหรอเนี่ย และเกมนี้ตัว sup เข้าไปด้านบนนะฮะ ปกติเขาจะมาอยู่เลนล่างนะ ว่าเลนล่างมันสำคัญกว่าด้านบนนะครับ เราจะช่วยกันเอาเต่านั่นเอง แต่เอจิสแลชเนี่ยหลังจากได้ buff มานะครับ รู้สึกว่าตัวมันเก่งขึ้นมากนะ โจมตีก็แรงขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม ถ้าเจอพวก Attacker เนี่ยเอจิสแลชมันกินขาดเลยนะครับ โจมตีไม่กี่ทีก็เรียบร้อยครับผมกลับฐาน บอกไว้เลย Ninetales สายนี้นะฮะ CC จัดจ้านมาก ใครโดนเข้าไปเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ต้องก้าวขาเดินกันเลยทีเดียวนะครับ เอาดิ เอาดิ อีวี่ เฮ้ย โจมตีไปพวก เก่งกล้าเขาจะไปเลนไหนครับ ไปเลนบนนะ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เฮ้ย ปล่อย skill ไปโดนอะไรวะ จัดมาอวาแลนสายน้ำแข็ง โอ้ย นี่โดนไปดิ เรียบร้อยครับ มาดิครับ หนีเลยฮะ เฮ้ย เริ่มไมเซราล่าเขา พรวดเข้ามาอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ จัดไปพวก ถอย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  มาเอากุ้งตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ยด้านบนยับด้านบนยับ ก็มาดิครับ ไปไหนแล้ววะมีอยู่ในนั้นเปล่า อัดไป2ดอกแล้วน่าจะไม่อยู่แล้วนะ มาพวก จัดมันพวก เรามาเต็มเลยอะ มัน 3-4 ตัว เรียบร้อยครับ ห่วงแตก เดี๋ยวเรา เอาเต่าเลยนะฮะ ทีมเขาเหมือนจะมาหรือเปล่าครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะตัวฟาร์มของเขายังอยู่ข้างบนนะฮะ โจมตีไปเลยพวกโอเคเรียบร้อยครับเต่า ไปด้านบนต่อฮะ ด้านบนเดือดร้อนได้ข่าวว่าเดือดร้อนใช่ไหม เอากิงก้าไม่ฟาร์มเหรอ ผมฟาร์มเอาอยู่ไหนก่อนละกันนะถ้างั้นนะ ซีซีแบบจัดมากครับ เนี่ยดูดิ ถ้าเกิดว่าพายุของเราโจมตีไปโดนกำแพงนะฮะ มันก็จะเป็นซีซีแบบรัวๆเลยนะ แช่แข็งแบบโหดมากครับผม จัดไป อยู่ไหนผมจะ มาแล้วอยู่ไหนมาแล้วไป ซาลีน่าไปข้างบนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่ว่าเดินหายไปเมื่อกี้ ฟาร์มพึ่งก่อนละกัน ไปข้างบนครับ งั้นห่วงนี้เราก็ดังสบายดิ ซีเวียนซีเวียน ไป ฟาร์มสบายเลยครับจังหวะนี้ โจมตีไอตัวเสียมบูก่อน มาดิครับ ก็มาดิครับเอาหรือเปล่าล่ะ เอาหรือเปล่าล่ะ เอาหรือเปล่าล่ะครับ จัดไปดิครับ โอ้โหอัดอยู่ไหนมาเลยอ่ะพวกถอยก่อนดิ ถอยก่อนดิ ถอยก่อนดิพวก เอาดิครับ อ้าวยังไงครับเนี่ยโอ้โห เฮ้ยมาสองตัวตรงนี้มาช่วยหน่อยเร็ว เอาแล้วเก่งก้าไม่เอาเลยเหรอ โอ้โหเก่งก้า ยืนแบบรอให้เพื่อนมาแบบ slow life มากๆนะฮะ โอ้ไปข้างบนต่อแล้วกันครับ เฮ้ยเหมือนเกงก้าฝั่งเขามาตรงนี้ว่ะ เกงก้าฝั่งเขามาตรงนี้ว่ะ อ้าว เดี๋ยวโดนนะเว้ย เฮ้ยแล้วเต่าข้างล่าง เต่าข้างล่าง โดนดิครับแช่แข็งไปดิครับ เต่าไม่ได้ว่ะเฮ้ย ถอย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  ถอยครับถอยครับ ไป ไปพวก ไปเอากันเต็มแล้วฮะด้านบนนะ มาอยู่ไหนเรามาแล้วอ่ะพวก เรียบร้อยดิครับไปไหนครับเนี่ย โหดเกินโหดเกิน เพื่อนเราไปไหนกันหมด เฮ้ยแล้วเก่งก้าของมันอยู่ตรงนี้เนี่ย ไปไหนกันหมดนี่ครับ
Nope.
วิกลี่ตบวิกลี่ตบจัดไปดิ โอเค โอเครถตอมเข้าอยู่นะฮะ ฟาร์มต่อเลย ถ้าพายุเนี่ยเวลาเราใช้โดนกำแพงนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์พายุ damage ต่อเนื่องเลยนะ เนี่ยแบบนี้นะฮะ อย่างเจ๋งอ่ะ อัดไป เอายังไงเอาเหรอถอยมาเหอะ ถอยมาเหอะครับ ไปครับเต่าจะเกิดอีกแล้ว เฮ้ยใจเย็นดิครับ ใจเย็นดิครับ ไปข้างล่างดีกว่าครับ เรามาเอาเต่าตัวสุดท้ายกันโอ้ด้านบนไปดังสบายใจอีกแล้วนะฮะ จัดไปพวก เรียบร้อย อ้าวอัดอยู่ไหนไปดิครับ เฮ้ยเก่งกล้าไปตรงนู้นแล้ว ไม่เป็นไรฮะปล่อยไปมันน่าจะไปดังหรือเปล่านะครับ แต่เหมือนกับว่าเขาใช้อยู่ไหนไปแล้วด้วยนะ โจมตีไป เรียบร้อยครับไป ดักไว้ก่อนเลย ดักไว้ก่อนเลย เอ้าหนืดหนืดหนืด มาดิ มาดิครับ ดังก่อน ขอดังก่อนแล้วกันนะ โอ้โหไม่ไหวครับเจอเซราล่าไปนะฮะโอเคยอมแพ้เรียบร้อยครับผมเป็นไงเป็นไง <laughs> นายเทลสายนี้นะฮะอย่างโหดถ้าเกิดว่าโดน CC แบบจัดเต็มทั้ง2 move เลยนะฮะโดนทั้ง slow ทั้งแช่แข็งเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ต้องเดินไปไหนกันเลยทีเดียวสกอร์ก็167ไปดีครับกดไลค์ไปก่อนนะเกมนี้ผม kill ไปได้แค่1ตัวเท่านั้นนะฮะ assist ไป8ตัวนะ damage ทำไปได้ 45,000 รับ damage 30,000 recover ไป 4,900 นะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับ Ninetales สาย Blizzard หรือว่าพายุหิมะนะครับมันก็จะมีทั้ง slow ทั้งแช่แข็งศัตรูนะครับสายนี้เรียกได้ว่า CC แบบจัดเต็มมากนะฮะถ้าเกิดว่าใครโดน move เข้าไป2 move แรกของเราเนี่ยเรียกได้ว่าหนืดแล้วก็โดนแช่แข็งครับไม่ต้องเป็นอันเดินไปไหนกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ข้อเสียของสายนี้ก็คือตัวมันจะบางแล้วก็จะมีความคล่องตัวที่น้อยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อย move หรือว่า skill ออกไปชุดหนึ่งแล้วเนี่ยตัวเราก็จะอ่อนแล้วก็เปราะบางทันทีครับผมถ้าเกิดว่ามีศัตรูที่คอยตามล้วงเราอยู่นะครับก็อาจจะโดนเก็บแล้วก็กลับฐานไปง่ายๆเลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเราค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ คัด